ในวัดป่าแก้วกลางกรุงเก่า ยังมีตำนานเงียบงันที่เล่าขานถึงพระอาจารย์ผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน สมเด็จพระพนรัตน์ผู้เป็นดั่งครูบาอาจารย์ของวีรกษัตริย์แห่งอยุธยา สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อครั้งพระนเรศวรยังเยาว์วัย ท่านได้ถวายตัวเป็นนาคบวชเรียนอยู่ณวัดป่าแก้วใต้ การอบรมของพระพลรัตน์ผู้มีญาณแก่กล้ารู้ทันดวงชะตาบ้านเมือง เล่ากันว่า คืนหนึ่งก่อนศึกใหญ่ พระพลรัตน์ได้เห็นนิมิต ฟ้าผ่ากลางพระเจดีย์ใหญ่ เงาราชสีห์ตะโกนคำว่าชาตินี้ต้องชนะหรือมิเช่นนั้น บ้านเมืองจะสิ้น เขาจึงเร่งทำพิธีบูชาครู ปลุกเสกพระแสงดาบให้พระนเรศวร พร้อมเป่าคาถาคงกระพัน และมอบพระเครื่องศักดิ์สิทธิ์ เพื่อป้องภัยสงคราม และในวันรุ่งขึ้น พระนเรศวรจึงออกศึกยุทธหัตถี จนบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่า ไทยมิได้เป็นเมืองขึ้นพม่าอีกต่อไป แม้กาลเวลาผ่านไปหลายร้อยปี แต่บางคืนยังมีผู้ได้ยินเสียงสวดภาวนาดังแผ่วเบา จากวิหารเก่าแห่งวัดป่าแก้ว กดไลค์ กดแชร์ และมาคอมเมนต์ คุณเชื่อในพลังครูบาอาจารย์ไหม